นุ่นสรุปให้มาแล้วค่ะสำนักงานพระพุทธศาสนามหาสารคามเตรียมเข้าไปตรวจสอบบัญชีของวัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคามหลังจากที่เพจดังมีการตั้งข้อสังเกตว่าที่นี่มีการฟอกเงินคือเอาเงินบริจาคไปสร้างพระนั่งเมืองขนาดใหญ่ตรงนี้มันเป็นการฟอกเงินของกลุ่มการเมืองหรือเปล่าช่วงนี้วัดกำลังแรงมาเราจะได้ตามต่อเดี๋ยวนุ่นสรุปเบื้องต้นให้ ก็ล่าสุดวันนี้เลยนะคะวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ค่ะสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามเตรียมเข้าไปตรวจสอบบัญชีของวัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็นซึ่งเป็นวัดดังมากคุณผู้ชม สำนักงานพระพุทธศาสนาจะพุ่งเป้าไปตรวจสอบที่การสร้างพระนั่งเมืองขนาดความสูง 168 เมตรซึ่งมีการวางศิลาฤกษ์ไปตั้งแต่ 12 พฤศจิกายนปี 66 แล้วค่ะและใช้เวลาในการก่อสร้าง 5 ปีซึ่งถ้าสร้างเสร็จนะที่นี่จะกลายเป็นพระนั่งที่แบบ มีองค์ใหญ่ที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้งบประมาณในการก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ400 ล้านบาททีนี้ พระนั่งเมืองเนี่ยก็มาจากการรับบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาสุดท้ายโดนเพจดังอย่าง CSILA เขาตั้งข้อสังเกตว่ามันมีการเปิดรับเงินบริจาคจากนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวมาบริจาคเงิน 20 ล้านแล้วตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่เอามาบริจาคตรงนี้นะเป็นเงินที่เชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์แล้วพฤติการแบบนี้มันคือการเอาเงินมาฟอกที่วัดหรือเปล่าแล้วคนในวัดหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่านี่แหละค่ะสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามก็เลยจะไปตรวจสอบโครงการนี้คุณผู้ชม ในขณะที่นักข่าวถามไปที่ท่านพระครูปลัดอาจริวัฒน์ท่านเจ้าอาวาสแล้วแต่ว่าติดต่อท่านไม่ได้คนที่จะตอบคำถามตอนนี้จะมีพระอาจารย์สุริยันประธานสงฆ์ของวัดพุทธวนารามซึ่งท่านก็ตอบสั้นๆเหมือนที่ท่านตอบก่อนหน้านี้เลยว่า คือวัดเปิดรับบริจาคทุกอย่างกับการทำบุญกับการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนบาปอ่ะเขาคงไม่เอาเงินมาทำบุญหรอกเนาะเนี่ยคือสิ่งที่ท่านตอบสั้นๆเอาเป็นว่าเรื่องราวนี้มันน่าสนใจติดตามนะคะกับการที่สำนักพุทธเข้าไปตรวจสอบเส้นเงินของกลุ่มนักการเมืองที่ถูกอ้างขึ้นมาว่าเอาเงินจากเว็บพนันไปบริจาคสร้างวัดสร้างพระเพื่อเป็นการฟอกเงินหรือเปล่าและที่สำคัญใครเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้ยังเป็นการแฉอยู่นุ่นก็เลยจะพาย้อนกลับไปนิดนึงว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น จริงๆก่อนที่สำนักพุทธจะลงอ่ะเพจ CSILA เขาออกมาแฉเขาบอกว่าไหนๆตอนนี้เนี่ยกองปราบจัดการวัดไร่ขิงแล้วก็ขอฝากอีกวัดหนึ่งวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามวัดนี้ถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินจากเว็บพนันของกลุ่มนักการเมืองกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวแห่งกาฬสินธุ์วัดนี้ถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินก่อนหน้านี้รองเจ้าอาวาสหนุ่มก็เคยแบบเปสีกามีข่าวจำได้ไหมรองเจ้าอาวาสหนุ่มที่เปสีกาแล้วก็ออกจากวัดไปเนี่ย CSILA เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแบบนี้มันไม่น่าจะใช่วัดนะมันแบบเป็นที่ซ่องสุมของการทำผิดกฎหมายหรือ